10 คำศัพท์ที่นักวิ่งมือใหม่ควรรู้ เพื่อให้คุณคุยกับเพื่อนนักวิ่งได้เข้าใจ และช่วยให้การฝึกซ้อมมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ 10 ศัพท์นักวิ่งที่ควรรู้ พร้อมความหมาย 1. Pace คือความเร็วในการวิ่ง แต่นักวิ่งจะไม่ได้วัดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนรถยนต์ แต่จะวัดว่าใน 1 กิโลเมตร เราใช้เวลาวิ่งกี่นาที วิ่ง Pace 6 หมายถึง ในระยะทาง 1 กิโลเมตร คุณใช้เวลาวิ่ง 6 นาที 2. New PB PR ย่อมาจาก Personal Best หรือ Personal Record หมายถึง สถิติที่ดีที่สุดที่เคยทำได้ในระยะทางนั้นๆ เป็นสิ่งที่นักวิ่งมักจะเอาชนะตัวเองอยู่เสมอ 3. Cadence คือรอบขา หรือจำนวนก้าวที่เราวิ่งต่อ 1 นาที นักวิ่งที่วิ่งได้มีประสิทธิภาพและลดการบาดเจ็บ มักจะมีรอบขาที่เหมาะสม ค่าที่นิยมอ้างถึงคือประมาณ 180 ก้าวต่อนาที 4. Zone โซนหัวใจ คือการแบ่งระดับความเหนื่อยตามอัตราการเต้นของหัวใจ มีทั้งหมด 5 โซน ตั้งแต่โซน 1 เบามาก ไปจนถึงโซน 5 หนักสูงสุด การรู้โซนช่วยให้เราซ้อมได้ตรงจุดเป้าหมาย 5. LSD Long Slow Distance ไม่ใช่สารเสพติดนะครับ แต่มันคือการวิ่งระยะไกลด้วยความเร็วต่ำ เป็นการฝึกเพื่อสร้างความอดทนให้ร่างกาย ชินกับการเคลื่อนไหวเป็นเวลานานๆ 6. Interval หรือที่เรียกกันติดปากว่าลงคอร์ทคือการวิ่งสลับหนักเบา เช่น วิ่งเร็วมาก 400 เมตร สลับกับเดินพัก 1 นาที ทำซ้ำหลาย ๆ รอบ เพื่อเพิ่มความฟิตและขยับความเร็ว 7. เทเปอร์ คือการลดระยะการซ้อมลงในช่วง 1-2 สัปดาห์ก่อนถึงวันแข่งจริง เพื่อให้ร่างกายได้พักฟื้น และสะสมพลังงานไว้ใช้ในวันสำคัญ 8. Bonk Hit the wall อาการที่พลังงานหมดก๊อกอย่างกระทันหัน มักเกิดในการวิ่งระยะไกล เช่นมาราธอน ร่างกายจะรู้สึกล้าจนขยับไม่ไหว ส่วนใหญ่เกิดจากสารอาหารในร่างกายหมด 9. Gun time versus net time Gun time เวลาที่นับตั้งแต่เสียงปืนปล่อยตัวดังขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่หน้าหรือหลังเส้นชัย Net time เวลาที่นับเมื่อตัวคุณวิ่งข้ามชิปเซ็นเซอร์ที่จุดสตาร์ทจริง ๆ มักเป็นเวลาที่นักวิ่งใช้ดูสถิติตัวเอง 10. Fun Run Mini Half Full คือระยะทางมาตรฐานของงานวิ่ง Fun Run มักจะเป็นระยะ 3-5 กิโลเมตร มินิมาราธอน 10-10.5 กิโลเมตร Half มาราธอน 21.1 กิโลเมตร Full มาราธอน 42.195 กิโลเมตร ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับมือใหม่ การโฟกัสที่ Pace และโซน จะช่วยให้คุณวิ่งได้สนุกและไม่บาดเจ็บครับ อย่าเพิ่งรีบวิ่งให้เร็วเท่าคนอื่น แต่ให้วิ่งให้สม่ำเสมอในแบบของเราก่อน ชอบบทความดีๆแบบนี้ อย่าลืม subscribe ช่องเพื่อไม่พลาดแนวทางชีวิต จากทีมงาน MG CRYSTAL Trophy ขอบคุณมากครับ